สวัสดีค่ะ นารีขี่ม้าขาวพยากรณ์ค่ะ วันนี้เรามาดูดวงลัคนาราศีกรกฎนะคะ ประจำเดือนพฤษภาคม 2567 ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 15 กรกฎาคมถึง 15 สิงหาคม และผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 22 มิถุนายนถึง 23 กรกฎาคมนะ เรามาดูกันว่าใครที่เกิดลัคนาราศีกรกฎนะคะ วันเกิดไทยวันเกิดตะวันตก ตามที่แม่หมอระบุคุณสามารถที่จะเข้ามารับฟังรับชมได้นะคะ ไพ่เป็นการดูดวงแบบทั่วๆไปนะ ไม่ได้เจาะจงเฉพาะบุคคลใดบุคคลหนึ่งก็ดูไว้เพื่อความบันเทิงดูไว้เพื่อเป็นแนวทางนะคะ ขอบคุณสำหรับทุกๆการกดติดตามกดไลค์กดแชร์และทุกคอมเมนต์ค่ะ กดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปเนาะ เรามาดูกันดีกว่าในภาพรวมของคน ราศีกรกฎ หรือลัคนาราศีกรกฎล้วนดูได้นะ ในพฤษภาคมนี้คุณจะมีเรื่องราวชีวิตเป็นอย่างไรบ้างเอ่ย สามดาบมาเลย ใบแรกอกหักผิดหวังรักร้าวโดนแทงข้างหลัง จริงๆแล้วแม่บอกว่าคุณน่าจะชินแล้วหรือเปล่ากับสามดาบเนี่ยมันเป็นอะไรที่ อยู่ดีๆก็มีคนหาเรื่องอยู่ดีๆก็มีคนเกลียดชังอยู่ดีๆก็มีคนริษยาดูเหมือนหัวใจของคุณมันจะพรุนไปด้วย ดาบ ที่โดนคนเขาเรียกว่าหักหลัง โดนคน หักหลังโดน คนที่คุณรัก คนที่คุณเชื่อใจเนี่ยทรยศนะ โดน มันไม่มีอะไรปวดใจเท่ากับโดนคนที่คุณรักคนที่คุณดูแลเขาว่าทรยศคุณจะเป็นเพื่อนรักก็ดีเจ้านายรักก็ดีผู้หลักผู้ใหญ่ที่นับถือก็ดีนะ รวมถึงในเดือนนี้คุณต้องระมัดระวังเกี่ยวกับสายตาความดันหัวใจนะคะ ให้มากๆนะ หนึ่งถ้วยโอ้ยดีนะเนี่ย รักร้าวช่างหัวมัน รักเขาเรียกว่าอะไรอะ ความรักยุคนี้ก็เป็นยุคธรรมดาที่จะต้อง ผิดหวังกับความรักอะ ใครไม่เคยผิดหวังในความรักบ้างเกิดมาในหนึ่งชีวิตเนี่ยไม่เคยจะผิดหวังเลย แม่บอกว่าคุณเป็นคนที่โชคดีนะ กับอีกมุมมองนึงนอกจากคนที่บรรลุอ่ะก็จะไม่ผิดหวังอ่ะเพราะเขาไม่ได้คาดหวังอะไรไง ความรักของคุณเนี่ยมันเจอแต่รักสามเศร้าใช่ไหม เจอเพื่อนหักหลัง เจอเครือญาติหักหลัง ส่วนใหญ่มักจะเป็นเพื่อนสนิทคุณนะที่จะหักหลังคุณนะคะ ก็ให้ระมัดระวังนะมันเป็นเรื่องที่ไม่ว่าจะเป็นวัยเรียนหรือวัยทำงานนะส่วนใหญ่เนี่ย เพื่อนสนิทกันนี่แหละที่จะแย่งคนของกันเองหรือไม่ก็คนบ้านใกล้เรือนเคียงนั่นแหละไม่ใช่ใครที่ไหนไกลละ ที่จะมาทรยศคุณนะคะทำให้คุณแบบว่าเจ็บปวดหัวใจในเดือนนี้เขาบอกว่าเรื่องของความรักความสัมพันธ์ให้คุณระมัดระวังนะคะอาจจะมีเกณฑ์เจอรักซ้อน อาจจะมีเกณฑ์เจอหักหลัง อาจจะมีเกณฑ์เจอแบบ เพื่อนที่คุณไว้ใจคนรักที่คุณเชื่อใจนะคะ หักหลังได้ หรืออาจจะเป็นเดือนที่ความจริงในเรื่องของความรักจะถูกเปิดเผยนะคะ ความลับมันไม่มีบนโลกใบนี้หรือโลกไหนๆนะเขาบอกว่าสิ่งที่คุณระแวง สิ่งที่คุณสงสัย เซนส์ที่มันบอกกับคุณน่ะมันคือความชัดเจนที่สุด ถ้า ที่ผ่านมาจนถึงวันเนี้ย เซนส์เขาบอกคุณว่าเฮ้ยคู่ของคุณน่ะ หักหลังคุณอยู่นะ คู่ของคุณน่ะนอกใจคุณอยู่นะ คู่ของคุณน่ะกำลังไปคบกับเพื่อนของคุณอยู่นะ นั่นมันเป็นเซนส์ที่ถูกต้องแล้วล่ะค่ะคุณอย่าพยายามหลอกตัวเองว่ามันไม่ใช่ฉันคิดไปเอง นะถ้าคุณรู้สึกเมื่อไหร่ ว่าเอ้ยมันน่าจะใช่หรือรู้สึกระแคะระคายกับคนข้างกายของคุณน่ะ หนึ่งคุณไม่ต้องไปวิตกกังวลนะคะคุณก็นิ่งๆเงียบๆแล้วค่อยๆดูพฤติกรรมค่อยๆสืบหาความจริงนะคะไม่ต้องไปตีโพยตีพายอะไรทั้งนั้นแหละ บางคนในเดือนนี้นะคุณอาจจะมีเกณฑ์พบรักใหม่ในขณะที่คุณมีรักเดิมอยู่แล้วอะ <laughs> แล้วคุณไปรักใหม่อีกอาจจะไม่ใช่คนของคุณที่มีรักใหม่นะคะอาจจะเป็นตัวคุณเองก็ได้ แล้วคุณรู้สึกว่ามันยังไงดีล่ะ มันอึดอัดหรือเปล่ามันอึดอัดเหมือนกับว่าคนที่คุณรัก มันอาจจะตอนแต่งอาจจะถูกพ่อแม่ จับให้แต่งเผอิญวันเนี้ยไปเจอคนที่รักแท้จริงอย่างเงี้ยมันก็เป็นเรื่องที่น่าลำบากใจนะความรักของคุณนะยังรู้สึกอยู่ในช่วงเดือนที่อาจจะต้องมีการตัดสินใจครั้งใหม่ครั้งสำคัญในเรื่องของความรักนะคะ แต่ให้ระมัดระวังนะว่า ถ้าคุณถอยจากความรักครั้งนี้ก็ให้ระมัดระวังว่าถ้าเจอรักใหม่อาจจะเจอรักสามเศร้าอีกก็ได้นะก็ได้ ในข้อเรื่องของหน้าที่การงานให้ระมัดระวังเพื่อนฝูงกับเจ้านายนะคะจะทรยศหักหลังคุณนะ ไพ่ออกมาแล้วเหมือนกับว่าคุณก็รู้ตัวอยู่แล้วแหละว่าเพื่อนคุณเจ้านายคุณนะมันจิกกัดคุณนะมันหาเรื่องคุณตลอดเวลาแล้วทำให้คุณทำงานแล้วไม่มีความสุขอ่ะมีแต่ชีวิตต้องระแวดระวังภัยตลอดเวลา ต้องระวังคนจะแทงข้างหลังไหมระวังว่าวันนี้เขาจะหาเรื่องอะไรไหม มันเหมือนชีวิตอยู่อย่างนี้มาตลอดเลยเนาะทั้งเรื่องของความรัก ทั้งเรื่องของการงานทั้งเรื่องของเพื่อนฝูงและดูแล้วรู้สึกว่า อยู่แบบไม่มีความสุขเลยอะอยู่แบบขาสั่นใจสั่นยังไงก็ไม่รู้ ไหนดูซิไม่หมอว่ามันไม่ได้เพิ่งเกิดเดือนนี้หรอกมันน่าจะเกิดมาตั้งนานแล้วแหละแต่ถามว่าอิทธิพลเดือนนี้ยังเป็นอยู่ไหมมันยังเป็นอยู่ไง The Lover ระวังความรัก ระวังความรักที่มีให้เจ้านาย ระวังความรักที่มีให้เพื่อนฝูง มันจะนำพาซึ่งความเจ็บปวดรวดร้าวนะ อันนี้ต้องเตือนไว้ก่อนนะ เพราะไพ่มันเตือนในเรื่องของรักสามเศร้ามาก คุณอาจจะมีรักอยู่แล้วไปพบรักใหม่อีกก็ได้ หรือคนของคุณอาจจะไปพบรักใหม่ก็ได้ แต่ไม่ว่าจะใครก็ตามที่สุดแล้วมันลงเอยด้วยความเจ็บปวดหัวใจอะนะสามดาบมันไม่ได้สร้างความสุขให้กับใครไง Queen of Swords เนี่ยมันเป็นได้ทั้งผู้ชายและผู้หญิงนะ เป็นได้ทั้งผู้ชาย เป็นได้ทั้งตัวคุณหรือตัวเขาไพ่สลับตัวตนได้นะคะ หรืออาจจะเป็นทั้งคู่ก็ได้นะ เขาก็มีคนใหม่คุณก็มีคนใหม่นะ ดูจะอีนุงตรงนั้นในเรื่องของความรักมากมากเลยอะแม่หมอไม่อยากให้คุณไปยึดติดในเรื่องของความรักเยอะเนาะ เพราะอะไรดูชีวิตคุณจะวุ่นวายอยู่กับเรื่องของรักสามเศร้าตลอดเลยอะ คนกรกฎมันก็ใกล้เคียงกับคนสิงห์นะ ความรักมีแต่คู่วิบากกรรมอะมีแต่คู่ที่จุกจิก มีแต่คู่ที่อีโก้ มีแต่คู่ที่หึงหวง มีแต่คู่ที่ คู่เป็นวิบากกรรมเอาง่ายๆ คู่ที่มักจะสร้างความทุกข์ใจให้แก่กัน Knight of Pentacles นะคะ The Moon น่ะ มันยังคงเป็นเดือนที่คุณ อึมครึม อึมครึมมากมายเลย 10 เหรียญ อย่างที่บอกว่า บางคนคู่รักของคุณน่ะ คือทนอยู่ หรือตัวคุณเองทนอยู่เพื่อครอบครัวป่ะ เพื่อสถานะทางการเงิน เพื่อธุรกิจ เพื่ออะไรก็แล้วแต่ แล้วมันมีแต่ความ กล้ำกลืนฝืนทนในเดือนนี้นะ ในเรื่องของความรักความรู้สึก อยากจะหลุดออกจากความรักครั้งเนี้ย แต่เหมือนกับบางครั้งคุณอาจจะต้องพึ่งพาเงินเขา หรือเขายังเลี้ยงดูคุณอยู่ หรือคนของคุณอาจจะเอาเงินของคุณไปเลี้ยงดูคนอื่น มันได้ทุกกรณีด้วยมันเป็นแรนดอมเนาะ เราไม่ได้ดูเป็นการส่วนตัว ดังนั้นมันเกิดได้หมดทุกรูปแบบ แต่ไม่ว่าจะรูปแบบไหนก็ตาม มันล้วนแล้วแต่อยู่ในภาวะที่กล้ำกลืนฝืนทนนะคะ อยู่ในภาวะที่ทุกข์ระทมขมขื่นมาก โดยความรักเนี้ยมันไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของธุรกิจการเงินและครอบครัวด้วยอ่ะ แสดงว่า ถ้าไม่ใช่เพราะคุณจะต้องอยู่ภายใต้คำสั่งของเขา เพราะว่าคุณยังต้องพึ่งพาการเงินเขา ก็ตัวเขาเนี่ย เอารายได้ที่มีเนี่ยไปเจือจุนอีกคนหนึ่ง ไม่ว่าจะทางไหนก็เก๊กซิมเหมือนกัน <laughs> ก็ทุกข์ใจเหมือนกันเนอะ เหมือนไพ่อยากจะบ่งบอกว่า เอ้ย คุณบางที ถ้าคุณสามารถยืนด้วยตัวเองนะ ทำธุรกิจอะไรด้วยตัวเอง หาเงินหาทองด้วยตัวเอง ในเรื่องของความรักอ่ะ คุณอาจจะเลือกที่จะไม่เอาความรักก็ได้ เพราะรักของคุณมันมีแต่รักร้าวฉาน มันมีแต่รักทุกข์ระทมขมขื่น มันมีแต่รัก บางคนรักถูกกีดกันน่ะ ถูกกีดกันก็ได้นะ ถูกกีดกันจาก ผู้หลักผู้ใหญ่ ถูกกีดกันจากคนรอบทิศด้วยสภาวะทางสังคม ฐานะทางสังคมที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงก็ได้นะคะ ไม่ว่าจะด้านไหนก็แล้วแต่มันมีแต่ความทุกข์ <laughs> ความกล้ำกลืน ความฝืนทน อะไรที่มันเป็นทุกข์เราสลัดมันออกค่ะ อย่าไปยึดติดมัน เราก็จะไม่เป็นทุกข์ มันเหมือนคุณอยากจะมีชีวิตที่มีความสุขอะ อยากมีชีวิตที่แบบ ปลอดโปร่งโล่งสบายพบรักที่แท้จริงคุณอยากจะเจอใครสักคนที่รู้สึกว่าดูแลคุณอย่างแท้จริงเนาะรักคุณอย่างแท้จริงแต่ในความเป็นจริงมันไม่มีอะ คือถ้ามันไม่มีเราก็ยอมรับความเป็นจริงไงว่ามันไม่มีก็แค่นั้นเอง เราก็จะไม่ทุกข์อะค่ะ มีอะไรดีบ้างในเดือนนี้ ทำไมมันออกมามีแต่ความทุกข์ระทมขมขื่นล่ะ หนึ่งไม้เท้า Queen of Wands มา Page of Wands ทีนี้ก็เป็นเรื่องของการงานเลยThe Wheel of Fortune มาแหละก็8เหรียญ ความรักแม้นว่าจะไม่สมหวังแต่ในเรื่องของธุรกิจการงานสุขสมหวังนะโชคลาภเงินทองคุณจะได้มาอ่ะคนเรามันก็ต้องมีดีอย่างเสียอย่างเนาะมันไม่มีทางที่ชีวิตมันจะแย่ไปทุกอย่างทั้งชีวิต ถ้าในชีวิตของคุณนะคุณเจอรักร้าว รักสามเศร้า รักที่ถูกกีดกัน รักที่มีแต่ผลประโยชน์รักที่มีแต่ความเห็นแก่ตัวมาสัก 2-3 รอบ คุณฟันธงไว้ได้เลยนะว่าชีวิตรักของคุณในชาติภพนี้มันไม่มีรักดีแล้วแหละ มันมีแต่รักวิบากกรรมดังนั้นคุณไม่ต้องเอาจิตไปโฟกัสกับเรื่องของความรักแล้วให้หันมาโฟกัสในเรื่องของการงานและการเงินของคุณเอง ในเดือนนี้เข้าใจว่าก่อนหน้านั้นบางคนอาจจะถูกโกงเงินถูกชักชวนอะไปเทรดหุ้นเทรดอะไรก็แล้วแต่นะแล้วถูกโกงบางคนอาจจะกิจการล้มละลายบางคนอาจจะออกจากงานเพราะว่าเพื่อนฝูงเจ้านายกลั่นแกล้งแล้วบีบให้ออกก็เป็นได้เนาะอันนี้พูดถึงเรื่องการงานนะแต่ในเดือนนี้คุณ don't worry about that อะคุณไม่ต้องไปซีเรียสอะไรอะเพราะคุณจะได้เริ่มต้นงานใหม่ งานที่คุณทำงานที่คุณตั้งใจที่จะทำหรืองานที่คุณรอคอยหรือโครงการงานใดๆหรืออาชีพงานใดๆที่คุณไปเรียนมาบางคนไปเรียนคอร์สระยะสั้นมาฝึกฝนอาชีพอะเรียนสารพัดช่างอะไรเงี้ยไอ้งานตรงนั้นแหละค่ะมันจะต่อยอดเป็นธุรกิจที่มั่นคงสำหรับคุณในเดือนนี้ถ้าคุณจับธุรกิจอะไรนะคุณมีเกณฑ์จะได้เงินเข้ามาเป็นกอบเป็นกำบางคนอาจจะได้มรดกทรัพย์สิน ก่อนหน้านั้นบางคนอาจจะมีปัญหา ทะเลาะกันบางคนอาจจะโดนคุณไสยมนต์ดำเพราะแย่งเงินแย่งทองแย่งมรดกกันเนอะ แต่สิ่งเหล่านี้คุณไม่จำเป็นต้องไปดิ้นรนอะไรมากถ้ามันเป็นของคุณยังไงมันก็เป็นของคุณไว้อยู่วันยังค่ำ ในเดือนนี้โชคลาภไม่คาดฝันจะเข้ามาหาคุณคุณมีเกณฑ์จะได้มรดกทรัพย์สินคุณมีเกณฑ์จะได้ขายมรดก ก้อนใหญ่ คุณมีเกณฑ์จะได้เงินก้อนใหญ่มาก้อนใหญ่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  แล้วมีเกณฑ์ที่จะธุรกิจของคุณจะประสบความสำเร็จมั่งคั่งนะคะล้วนแล้วแต่มาจากความขยันบวกกับโชคชะตาที่คุณจะได้มา เขาบอกว่าคนเราเนี่ยถ้าขยันแทบตายแต่ว่า ชะตาไม่ได้ลิขิตให้คุณรวยเนี่ยคุณขยันให้ตายทั้งชีวิตคุณก็ไม่รวย แต่ถ้า คุณเป็นคนที่โชคชะตาบอกว่าจะรวยแต่ถ้าคุณเป็นคนขี้เกียจนะคุณก็ไม่รวยอยู่ดีอ่ะเขาบอกว่าชีวิตต้องทำงานส่วนหนึ่งโชคชะตาส่วนหนึ่งถูกปะ แต่ถ้าคุณเป็นคนขยันโชคชะตาจะนำพาให้คุณร่ำรวยและมั่งคั่งได้โดยเฉพาะเดือนนี้คุณมีเกณฑ์จะได้จับเงินก้อนใหญ่ๆก้อนใหญ่ๆก็คือบางทีคุณอาจจะได้ขายอสังหาระดับ100 ล้าน หรือว่า 70-80 ล้านก็แล้วแต่คุณก็จะได้มาหรือถ้าคุณไปซื้อที่ดิน คุณจะได้ที่ดินที่แปลงงามงามมานะคะหรือคุณจะไปลงทุนเกี่ยวกับพวกอสังหา ลงทุนเกี่ยวกับหมู่บ้านจัดสรรอะไรเงี้ยคุณก็จะได้ขายได้ราคาดีนะจะมีคนร่วมโครงการกับคุณน่ะ เป็นคนที่ทำงานเก่งคุณจะได้เพื่อนร่วมงานที่ทำงานเก่ง พูดถึงเรื่องของการงานไม่ว่าคุณจะจับงานตัวไหนนะมันจะประสบความสำเร็จหมดคุณจะมีไอเดียปิ้งขึ้นมาในเรื่องของการงานมันเหมือนเดือนนี้คุณอาจจะสลัดเรื่องความรักทิ้งก็ได้นะแบบ เฮ้ยถ้ารักมันอับเฉาขนาดนั้นอ่ะ ก็อย่าไปสนใจมันอ่ะคุณอาจจะรู้สึกคิดได้ว่าช่างมันเถอะความรักถ้ามันไม่ดีเราก็อย่าไปโฟกัสมันเรามาสนใจเรื่องการงานดีกว่าคุณอาจจะมีไอเดียอะไรสักอย่างหนึ่งว่า เอ้ยคุณจะเริ่มต้นงานตัวเนี้ยคุณจะไปศึกษาหาความรู้อย่างเงี้ยระยะสั้น3 เดือน ไปเรียนเสร็จแล้วคุณก็มาประกอบธุรกิจของคุณเองร่วมหุ้นกับใครสักคนหนึ่งที่เขามาชักชวนคุณในที่สุดแล้วกิจการของคุณเนี่ยมันจะมั่นคงนะ10 เหรียญเห็นป่ะมันจะมั่นคง8 เหรียญเนี่ยมีแต่เงินเข้ารัวๆคุณมีเกณฑ์อาจจะได้โชคลาภไม่คาดฝันด้วยนะคะ โชคลาภไม่คาดฝัน เช่นเป็นนายหน้าขายอสังหาอยู่ดีๆปุบปับมีคนมาชวนคุณไปเป็นนายหน้า เสนอที่ดินเขาปุบปับเขาสนใจเนี่ยได้เงินก้อนมาก็ได้นะคะมันเหมือนโชคลาภเรื่องของการงานการเงินมันจะเข้ามาหาคุณเต็มร้อยเลยมีเกณฑ์มั่งคั่งมีเกณฑ์อู้ฟู่นะ การเงินมีเกณฑ์ได้ ต่อให้คุณถูกออกจากงานตรงเนี้ย คุณก็จะได้เจอคนที่เขาเห็นความสามารถของคุณอะแล้วชักชวนคุณไปทำธุรกิจ ไปทำอะไรสักตัวหนึ่งอะซึ่งมันถูกโฉลกกับคุณอะ มันจะต่อยอดความร่ำรวยความมั่งคั่งให้กับคุณได้นะถ้าคุณรอคอยเงินก้อนใหญ่ๆอยู่ ต้องบอกว่าก้อนใหญ่ๆอาจจะเป็นก้อนที่คุณลงทุนมานานมากแล้วก็ได้ก่อนหน้านั้นรอก้อนเนี้ยรอให้ตายยังไงก็ไม่ได้สักที เอ้ยแต่เดือนนี้ได้อะ เดือนนี้มันเหมือนกับว่าชะตาเปิดแล้วนะ โชคลาภมาเยือนถึงหน้าบ้านคุณแล้วมาก๊อกก๊อกหาคุณแล้วอะค่ะ คุณก็เปิดประตูออกไปต้อนรับมันเลยค่ะ โชคลาภออกว่าเฮ้ยเธอมาทำธุรกิจตัวนี้สิแล้วเงินจะเข้าเธอลอง มาเทรดหุ้นตัวนี้สิกับคนที่รู้จักกับคนที่ไว้ใจอย่างเงี้ยเพราะเขาทำมานานแล้วเชื่อใจได้คุณก็ลองไปทำค่ะแล้วคุณจะได้เงินก้อนมา เดือนนี้ถ้าใครได้เงินก้อนก็คอมเมนต์มาบอกด้วยนะคะ แม่หมอคุณจะต้องได้แล้วถ้าเดือนนี้ใครได้เริ่มต้นธุรกิจใหม่ที่จะสร้างความมั่นคงให้กับคุณในอนาคตได้คุณก็คอมเมนต์มาบอกได้ค่ะคุณจะเจอตรงนั้นได้เริ่มชีวิตใหม่ในเรื่องของการงานแล้วคุณมีเกณฑ์อาจจะได้บ้านหลังงามนะ บางคนอาจจะได้คฤหาสน์บ้านหรูบ้านพร้อมที่ดินแปลนสวยๆด้วยนะคะ บางคนเล่นหุ้นเล่นอะไรอาจจะมีเกณฑ์ได้เงินก้อนมา ในลักษณะเงินก้อนที่คุณได้มาเนี่ยมันเหมือนได้มาจากการทำงานได้มาจากมันสมองของคุณนะ อาจจะไม่ใช่แนวแบบลอตเตอรี่ก็ได้นะคะมันไม่ได้หนึ่งเหรียญนะแบบที่มาสบายๆแต่มันคือการทำงานของคุณ การเพียรพยายามหรือทำงานหรือสั่งสมงานมานานแล้วมันเป็นเดือนที่คุณจะได้โบนัส คุณจะได้ผลตอบแทนที่มันคุ้มค่ากับความเหน็ดเหนื่อยของคุณก็ได้นะคะ ถ้าเปรียบเสมือนต้นไม้มันเหมือนเดือนนี้เป็นเดือนแห่งการเก็บเกี่ยวของคุณนะและเอาผลผลิตไปขายแล้วได้เงินก้อนกลับมาแล้วนะคะ อีกสัก5 ใบละกันเนาะ มีความรักอะไรจะเสริมสักหน่อยไหมเพราะว่าในเรื่องของการงานในเรื่องของโภคทรัพย์คุณเตรียมรับความมั่งคั่งเตรียมรับความร่ำรวยเตรียมรับเป็นเจ้าของกิจการที่มั่นคงได้นะคะธุรกิจแบบอู้ฟู่มากเลยแต่ในเรื่องของความสุขทางใจเนี่ยมันหาไม่มีไง คนรอบกายของคุณมันมีแต่คนที่ คุณทุกข์เพราะคน ทุกข์เพราะคนรอบทิศ แต่คุณอาจจะไม่ได้ทุกข์เพราะอสังหาหรือโภคทรัพย์ จะตายจะตายเดี๋ยวก็มีก้อนหนึ่งเข้ามาให้คุณจะตายจะตายก็มีก้อนหนึ่งให้คุณและชีวิตคุณก็ไม่จนนะร่ำรวยมั่งคั่งด้วยแต่ความสุขมันหาไม่มีไงความสุขทางใจไม่มีสิ่งเดียวที่คุณปรารถนาตอนนี้คุณปรารถนาความรัก ปรารถนาใครสักคนหนึ่งที่เข้าอกเข้าใจคุณแล้วก็ เชื่อใจได้อะไม่หลอกลวงคุณน่ะไม่เบียดเบียนคุณน่ะ อ่าฮะ ดูซิว่าจะมีหรือเปล่านะเอาไพ่ชุดใหม่ดีกว่า ขอ เน้นในเรื่องของความรักนะว่าจะมีออกมาให้คุณหรือเปล่าคุณจะได้ไหมสมดังใจหวังไหมในเดือนนี้ ดูคุณเหมือนคุณจะมีโภคทรัพย์มีเงินทองคุณก็ไม่มีความสุขทางใจไง เดี๋ยวก่อนนะ จะมีไหมหนอ เรื่องของความรักจะขึ้นไหมเฮ้ย The Death เฮ้ย The Hangman เฮือก จะเปิดต่อที่ไหมเนี่ย The Fool จบวิบากกรรมค่ะจบวิบากกรรม จบกรรมหนักของคุณ จบสิ้นความอึดอัด จบสิ้นความทุกข์ระทมขมขื่น จบสิ้นซึ่งกรรมเก่าที่ทุกข์ระทมขมขื่นมายาวนาน ชีวิตจะได้เริ่มต้นชีวิตใหม่ชีวิตจะได้มีอิสระของตัวเอง ชีวิตจะได้เบิกบานนะชีวิตจะได้พบกับความสุขที่คุณใฝ่ฝันละกัน หนึ่งไม้เท้ากับหนึ่งไม้เท้ามาการเริ่มต้นชีวิตใหม่เริ่มต้นงานใหม่8ถ้วยการโยกย้ายการทิ้งกรรม ทิ้งวิบากกรรมความทุกข์ตรงนี้ไปให้สิ้นแล้วเดินหน้าไปหาสิ่งใหม่ก็อย่างที่แม่หมอบอกว่าบางทีคุณอาจจะรู้สึกว่าฉันไม่ต้องการจุดๆนี้แล้วความรักความเลิกอะไรฉันไม่ต้องการแล้วฉันไปโฟกัสที่งานที่เงินตัวเองหรือที่คุณอาจจะทิ้งทุกสิ่งทุกอย่างตรงนี้ แล้วออกจรรีชีวิตไปหาที่อยู่ใหม่ก็ได้นะคะแต่คุณจะพบกับความสุขคุณจะพบกับอิสรภาพอะค่ะที่คุณอยากมีอยากได้บางคนอย่างที่บอกว่าฝืนทนอยู่เพราะว่าเขาเลี้ยงดูอยู่ยังต้องพึ่งพาเงินเขาอะแต่มันอยู่ด้วยความทุกข์ระทมอะ แต่ในที่สุดคุณเหมือนกับว่าคุณไม่ต้องการแล้วอะแล้วคุณก็ไปเจอธุรกิจใหม่ของคุณเองคุณสร้างหลักปักฐานของคุณเองใหม่ได้ แล้วคุณก็ได้ชีวิตที่แบบเบิกบานและมีความสุขอะ ไม่ต้องอยู่ภายใต้การจำกัดการกดขี่ของคนอื่น ในที่สุดแล้ว <laughs> เรื่องของความรัก ก็ยังไม่มี ไม่ว่าจะเปิดไพ่ยังไงเนาะมันเหมือนคุณไม่ได้เกิดมาเพื่อที่จะมีความรัก คุณเกิดมาเพื่อชดใช้กรรมในเรื่องของความรักคุณเกิดมาเพื่อที่จะ เป็นผู้ให้ซะมากกว่านะ8ถ้วย แต่ในที่สุดแล้ว เอาเป็นว่าคุณจะหลุดพ้นจากกรง คุณจะหลุดพ้นจากวิบากกรรมการถูกขังคุณจะหลุดพ้นจากความทุกข์ระทมขมขื่นทั้งปวงคุณจะได้เริ่มต้นชีวิตใหม่ที่ต่างถิ่นต่างแดนตรงไหนก็ไม่รู้แหละแล้วคุณจะได้กิจการที่มั่นคงมั่งคั่งคุณจะได้เงินก้อนใหญ่มาได้ที่ดินแปลนสวยมานะคะคุณจะมีหลักปักฐานที่มั่นคงของคุณ โดยที่คุณสามารถยืนอยู่ด้วยตัวของคุณเองได้ไม่จำเป็นต้องพึ่งพาใครเลยแม่หมอว่ามันเป็นสิ่งที่ดีที่สุดแล้วล่ะค่ะ มันไม่มีอะไรดีไปกว่าการที่คุณยืนหลักได้ด้วยตัวเองอยู่ได้ด้วยตัวเองมั่นคงได้ด้วยตัวเองถูกปะแล้วมีอิสระอยากจะกินอะไรก็กินอยากจะไปเที่ยวไหนก็เที่ยวไม่ต้องให้ใครมาจิกไม่ต้องให้ใครมาบังคับไม่ต้องให้ใครมาข่มเหงอะไม่ต้องอยู่ภายใต้อานัตของใครซึ่งก่อนหน้านั้นคุณอยู่ลักษณะแบบนั้น แต่ในเดือนนี้คุณหลุดพ้นค่ะอิสระ The Fool นะคะสบายๆเนี่ย The Death กับ The Hangman มาจบสิ้นความอึดอัดจบสิ้นความทุกข์ระทมขมขื่นคุณมีปัญญาเกิดแตกฉานหนึ่งไม้เท้าบังเกิดปิ้งไอเดียเกิดปิ้งฉันจะเริ่มต้นชีวิตใหม่ฉันจะไปตรงโน้นฉันจะทำตรงนี้แล้วสุดท้ายมันประสบความสำเร็จอย่างงดงามนะคะ เอาเป็นว่ารอรับเงินก้อนใหญ่ดีกว่าแล้วก็เริ่มต้นชีวิตใหม่ที่สุขสมบูรณ์นะคะ สบายๆเนาะความทุกข์ความรักไม่ต้องไปคาดหวังเยอะนะคะถ้ามันไม่มีก็ไม่ต้องไปใฝ่ฝันที่จะมีมันเราก็จะไม่เป็นทุกข์นะ โอเคค่ะสำหรับแรนดอมนี้ก็ไม่ได้ให้คุณในเรื่องของความรักนะแต่ให้คุณในเรื่องของการงานและการเงิน และอสังหาที่คุณจะได้มานะคะโอเคจ้ะ ขอบคุณสำหรับทุกๆการกดติดตามกดไลค์และกดแชร์ค่ะ